โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้พาไปดูเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะครับ ก็คือการดวลกันระหว่างตัวบัคฮะเนี่ยฮะ ก็คือคุณอุบะนะครับกับ ไอ ดี เก่าของคุณวีราชนะฮะที่ขายไปแล้ว เออ แต่ว่าปกติเนี่ยจะเป็นคุณวีราชนะครับที่ชนะ แต่ว่าเนี่ยฮะ กลายเป็นคุณอุบะที่มาชิงกับบอจูเฉยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูทีมคุณวีราชนะฮะ เป็นวีเซอร์นะ เนี่ยฮะ สองร้อยสามสิบ ล้านนะ แต่ว่าทีมคุณอุบะนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นทีมนี้นะ และทีมที่ใช้ก็นั่นแหละฮะ จักรพรรดิเด็กนะครับ กันติดกระดูกหักนะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ โอเคฮะ เข้าสู่สนามมาจะเป็น เอาทำไมชื่อคนละชื่อวะเนี่ย น่าจะเปลี่ยนชื่อมั้ง อ่า น้องอินเตอร์เหรอ โอเคครับ ฝั่งสีฟ้าน้องอินเตอร์ได้เปิดก่อนครับ โซนิกฮะ หาฝนสังหาร ulti เข้ามาที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านครับ เข้าสู่ไม่ยอพิเศษไปเลยนะฮะ เกริวฝั่งคุรุบะ แล้วก็ตามด้วยทัตสึกิไล่โจมตีครับ passive นะฮะ ฟุบุกิเข้ามาปั่นอีกหนึ่งที หลักๆที่ทำให้คุณอุบะชนะได้ก็น่าจะไม่ติดกระดูกหักนี่แหละฮะ เพราะว่าซุยริวไล่โจมตีแค่แถวหน้านะครับ ส่วนแถวหลังก็ไม่โดน damage เลยนะ จากซุยริวฝั่งสีฟ้านะครับ ไล่โจมตีกันไปก่อนฮะ แล้วก็ซุปเปอร์ดักชายฝั่งคุณอุบะไล่โจมตีสวนคืนไปนะครับ สี่ล้านสามแสนซุยริวเข้าไปไล่ต่ออีก สองล้าน แล้วก็ชิบะบอมเข้าไปอีก เจ็ดล้านเก้าแสนนะฮะ ถึง turn โซนิกฝั่งคุณอุบะบ้างนะครับ ulti สวนขึ้นไป สามสิบหกล้านนะ เฮ้ยจักรพรรดิเด็กไม่ใช่ เจ็ดสิบ ล้านเหรอวะเมื่อกี้ ไม่ใช่ เจ็ด ล้านมั้ง โอ้โห ไล่โจมตีกันแรงมากนะฮะ แล้วก็มาแล้วฮะ ซุยริวฝั่งคุณน้องอินเตอร์ แปดสิบ ล้านครับ ดอกที่หนึ่ง อ้าว ได้แค่รอบเดียวนะครับ เมื่อกี้ไล่โจมตี ไม่ติดกระดูกหักนะฮะ ก็เลยได้แค่ ulti ไปรอบเดียวนะฮะ แล้วก็ตามด้วย จี โฟร์ ครับ ulti อาวุธ สาม ดาวเข้าไปที่ สิบล้านสองแสนนะฮะ จักรพรรดิเด็กเข้าสู่ไม่รอบพิเศษไป แล้วก็ถึง turn ซุยริวฝั่งคุณอุบะบ้านครับ หวดเข้าไปรอบแรก สี่สิบสี่ ล้าน แล้วก็รอบสอง สี่สิบเก้า ล้าน รอบสามอีก อื้อหือ ร้อยกว่าล้านเกือบ สองร้อย ล้านเลยนะฮะ แต่ว่ายังไม่มีใครตายนะ แล้วก็ตามด้วยชิบะบอมฮะ จากจักรพรรดิเด็กบึ้มเข้าไป เจ็ดสิบสอง ล้านนะครับ ฝั่งสีแดงเปิดรัวๆเลยนะครับ ต่อจากนี้ ชิบะเข้าไปจิ้ม แล้วก็ตามด้วยเกริวกันชูบฮะ ulti เข้าไป ยี่สิบห้า ล้านนะครับ ชิบะเข้าไปจิ้มหนึ่งทีสองทีแล้วก็ต่อด้วยซูเปอร์ดาร์กชายฮะ ulti เข้าไปอีกยี่สิบเจ็ดล้านนะครับแถวหน้ายังไม่มีใครตายนะชิบะเข้าไปจิ้ม จิ้มอีกหนึ่งที แล้วก็ระเบิดจากลูนฮะ ไล่โจมตีไปฝั่งฮีโร่นะครับสิบเอ็ดล้านจากซูเปอร์ดาร์กชายแล้วก็ซุยริวไปอีกสิบเอ็ดล้าน ต่อด้วยจักรพรรดิเด็กบึ้มเข้าไปอีกหกสิบเอ็ดล้านโอ้โหไล่โจมตีกันแรงมากนะฮะ ฟินิแมนไม่มีลูกไฟเข้าไปจิกหนึ่งทีฮะใส่กิริวกันชุบแล้วก็ถึง turn ซัตซึมากิของคุณน้องอินเตอร์บ้างนะครับ มาดูฮะทัตซึมากิ ulti เต็มๆเข้าไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับต่อด้วยฟุบุกิเข้ามาซ้ำครับอีกแปดล้านนะฮะ จากนั้นเกริวกันชุบก็ ulti เข้ามาอีกแปดสิบสี่ล้านแล้วก็ระเบิดจากลูนระเบิด จี โฟร์ เข้ามาไล่โจมตีฮะ สามล้านห้าแสน ซูเปอร์ดักชายฝั่งน้องอินเตอร์ไม่มีลูกไฟฮะเข้ามาต่อยธรรมาหนึ่งทีเข้าสู่ turn ที่สองครับโซนิกฝังสีเงาไม่ใช่ละยี่สิบสามล้านฮะหาฝนสังหารต่างหากล่ะ แล้วก็ไล่โจมตีจากทัตซึกิอีกหนึ่งดอกฮะ สามสิบล้าน ฟูบุกิเข้ามาหมุนพายุอีกหนึ่งทีหกล้านสามแสนนะฮะ ยังไงต่อครับเป็นการไล่โจมตีจากแผ่นกลยุทธ์แน่นอนฮะแบบนี้ รูปเกมดูแบบนี้ฝั่งคุณอุบะนี่เสียเปรียบด้วยซ้ำนะฮะตอนเนี้ยที่ดูดูอยู่นะครับ เพราะว่าติดไมยทอไปกันหลายตัวเลยนะ ฝั่งคุณอุบะไล่โจมตีสวนขึ้นไปบ้างนะครับจากซุปเปอร์ดักชายสามล้านห้าแสนแล้วก็ซุยริวเข้าไปอีกสองล้านสามแสนตามโดยจักรพรรดิเด็กบึ้มเข้าไปอีกห้าสิบห้าล้านนะครับ จักรพรรดิเด็กไล่โจมตีแรงมากนะฮะ โอเคถึง turn โซนิกฝั่งคุณอุบะ ulti สวนขึ้นไปนะครับสิบสี่ล้านแปดแสน ยังไงต่อครับชิบะเข้าไปจิ้มหนึ่งทีแล้วก็จิ้มอีกหนึ่งที ซุยริวฝั่งน้องอินเตอร์กระทืบโป่งมาแล้วครับสี่สิบล้าน แล้วก็อีกสี่สิบสามล้านตามด้วยยี่สิบสี่ล้านแล้วก็อีกสี่สิบหกล้านครับแถวหน้าก็ยังไม่มีใครตายนะฮะต่อด้วยทัตสึกิเข้ามาไล่โจมตีสามสิบล้านแล้วก็ฟูโบกิเข้ามาอีกหนึ่งดอกฮะ โอ้โหเรียบร้อยฮะจากพระเด็กตายไปเมื่อกี้เกิดมาใหม่จาก passive ของฟินิกแมนนะฮะฝั่งคุณอุบะ ชิบะบอมไล่โจมตีบึ้ม เบาฮะรอบนี้มาถึง turn ซุยริวฝั่งคุณอุบะแล้วครับหวดเข้าไปยี่สิบเอ็ดล้านนะฮะแถวหน้ารอบแรกแล้วก็ไปอีกสี่สิบเจ็ดไปอีกสี่สิบเก้าแล้วก็ไปอีกห้าสิบนะครับทัตซึมิกิฝั่งคุณน้องอินเตอร์ตายไปนะฮะฝั่งคุณน้องอินเตอร์ไม่มีตัวชุบชีวิตนะครับตายก็คือตายเลยนะฮะชิบะบอมบึ้มเข้าไปหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านครับโอ้โหแรงจัดเลยนะ ชิบะบอมจากคุณอุบะนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกริวกันชูฮะ ulti เข้าไปสี่ล้านหกแสน buff กระหน่ำสีแดงให้ทั้งทีมนะฮะ ตามด้วย turn ซูเปอร์ดาร์กชายจากคุณอุบะนะครับไม่มีลูกไฟนะ ระเบิดจากแผ่นกลยุทธ์ไปก่อนครับลูนระเบิดนะไม่ใช่แผ่นกลยุทธ์ ซุยริวเข้าไป ulti สิบสองล้านแล้วก็ชิบะเข้าไปอีกเจ็ดสิบหกล้านนะครับ ถึง turn ดักชายไม่มีลูกไฟหวดหน้าเข้าไปหนึ่งที ชิบะจิ้มหนึ่งดอกสองดอกแล้วก็ฟินิกแมนไม่มีลูกไฟฮะจิกเข้าไปที่เกริวกันชูฝั่งคุณน้องอินเตอร์ ชิบะเข้าไปจิ้ม แล้วก็จิ้มอีกแต่ก็ยังไม่ตายนะฮะถึง turn เกริวกันชูฝั่งคุณน้องอินเตอร์ตีสวนขึ้นมาบ้างนะครับสิบแปดล้านแล้วก็ลูนระเบิดเข้ามา ไล่โจมตีไปครับ สิบเอ็ดล้านจาก จี โฟร์ ซูเปอร์ดักชายฝั่งน้องอินเตอร์ไม่มีลูกไฟเหมือนกันนะครับต่อยธรรมดามาหนึ่งทีเข้าสู่ turn ที่สามนะครับ หาผลสังหารจากน้องอินเตอร์ฮะ ulti เข้าไปแถวหน้าสามสิบห้าล้านนะครับ แรงจัดเลยนะโซนิกฝั่งน้องอินเตอร์ไล่โจมตีมาอีกครับสิบสามล้านจากซูเปอร์ดาร์กชายแล้วก็ซุยริวเข้ามาอีกห้าล้านหนึ่งแสนซูเปอร์ดาร์กชายฝั่งคุณอุบะ ulti สวนขึ้นมาบ้างนะครับไล่โจมตีจากแผ่นกลยุทธ์แล้วก็ซุยริวมาอีกสองล้านเก้าแสนตามโดยจักรพรรดิเด็กบึ้มเข้ามาอีกห้าสิบสี่ล้านจักรพรรดิเด็กบึ้มแรงจัดเลยนะฮะถึง turn โซนิกฝั่งคุณอุบะสวนขึ้นมาครับ หาผลสังหารสิบสองล้าน แถวหน้ายังไม่มีใครตายเพิ่มนะฮะ ชิบะจิ้มหนึ่งทีสองที จากนั้นนะฮะ ซุยริวฝั่งคุณน้องอินเตอร์ครับกระทืบเข้ามาที่แถวหน้าหกสิบล้านรอบแรกรอบสองอีกสามสิบสามรอบสามอีกสี่สิบรอบสี่อีกยี่สิบเจ็ดล้านครับเก็บเกริวกันชูฝั่งคุณอุบะไปได้แล้วก็จักรพรรดิเด็กตายไปด้วยนะครับตามด้วย จี โฟร์ ฮะ ulti ใส่ฟินิกแมนคุณอุบะนะครับ damage มีนะฮะแต่ว่า อยู่ในโหมดไม่ใช่พิเศษนะ มาถึง turn คุณอุบะแล้วครับกระทืบแล้วหวดเข้าไปรอบแรกสิบเก้าล้าน อีกแปดสิบหกล้านอีกสี่สิบเก้าล้านอีกสี่สิบแปดล้านนะครับโซนิกแถวหลังหายหมดเลยนะครับโซนิกกับ จี โฟร์ นะ โอ้โหแรงจัดเลยนะครับตามโดยชิบะบอมอีกสามสิบล้านนะฮะ เข้าสู่ไม่ได้พิเศษไปเลยนะครับฝั่งซุยริว คุณน้องอินเตอร์ โอ้โหดูรูปเกมตอนนี้ฝั่งคุณอุบะกลับมาได้เปรียบแล้วนะครับ เหลือตัวละคร เอาโซนิกโดนเผาไหม้ตายไปเมื่อกี้ซุยริวเข้ามาไล่โจมตี แล้วก็ตามด้วยเกริวกระชุบ ulti สามสิบสี่ล้าน buff กระหน่ำสีแดงให้ทั้งทีม ซูเปอร์ดาร์กชายมีลูกไฟ ulti นะฮะจากฝั่งคุณอุบะโซนิกกลับมาเกิดจาก passive ของฟินิกแมนนะฮะ ซูเปอร์ดาร์กชาย ulti เข้ามาแถวหน้าฝั่งคุณน้องอินเตอร์สิบเอ็ดล้านแล้วครับชิบะเข้ามาจิ้มหนึ่งทีแล้วก็จิ้มอีกหนึ่งทีฟินิกแมน อู้ น้องอินเตอร์ไล่โจมตีสวนขึ้นมาแรงนะฟินิกไม่มีลูกไฟฮะ สะบัดขนไปหนึ่งทีใส่เกริวแต่ว่าติดไม่เท่าพิเศษอยู่นะครับก็เลยทำอะไรยังไม่ได้นะฮะเกริวกันชุบฝั่งคุณน้องอินเตอร์ ulti สวนคืนมานะครับซูเปอร์ดักชายไม่มีลูกไฟก็ไต่เข้าไปที่หน้าซูเปอร์ดักชายคุณอุบะหนึ่งทีเข้าสู่ turn ที่สามที่สี่นะฮะโซนิกฝั่งคุณอุบะได้เปิดก่อนนะครับเพราะว่าโซนิกฝั่งคุณน้องอินเตอร์ตายไปแล้วนะครับ ulti เข้ามาที่แถวหน้าสิบสี่ล้านนะฮะ แล้วก็ซุปเปอร์ดาร์กชายไล่โจมตีมาฮะจากฝั่งคุณน้องอินเตอร์ แล้วก็ ซุยริวอีกสามล้าน ซุปเปอร์ดาร์กชายฝั่งคุณอุบะ ulti สวนขึ้นไปฮะจากแผ่นกลยุทธ์เหมือนกันแล้วก็ซุยริวอีกสองล้าน ชิบะบึ้มก็ไปอีกสี่สิบสามล้านนะครับแรงจัดเลยนะแล้วก็มาฮะซุยริวจากคุณอุบะหวนเข้ามาสิบเจ็ดล้าน อีกหนึ่งทียี่สิบแปดล้านอีกหนึ่งดอกสี่สิบสามล้านแล้วก็ดอกสุดท้ายสี่สิบหกล้านนะฮะแต่ว่ายังไม่มีใครตายนะตามโดยชิบะบอมบึ้มเข้าไปอีกสิบแปดล้านนะครับเก็บเกริวกันชุบฝั่งคุณน้องอินเตอร์ไปได้นะฮะตอนนี้เหลือสองตัวแล้วนะฝั่งคุณน้องอินเตอร์ ต่อโดยเกริวกันชุบฮะไล่โจมตีแผ่นกลยุทธ์นี่ก็ไล่โจมตีกันไปกันมาฮะเนี่ยฮะไล่ไปยี่สิบล้านโอ้โห ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าล้านเลยนะมาฮะอีกสิบเก้าล้านเอาเรียบร้อยฮะ ซุยริวฝั่งคุณน้องอินเตอร์ตายนะครับเหลือแค่ซุปเปอร์ดาร์กชายตัวเดียวตอนนี้คุณอุบะเหลือหกตัวเลยนะครับลิงแมน ulti เข้าไป ติดไม่ยอท้ออยู่นะฮะซุปเปอร์ดาร์กชายฝั่งคุณน้องอินเตอร์ แล้วก็ฝั่งคุณน้องอินเตอร์ฮะซุปเปอร์ดาร์กชายติสวนขึ้นมาหกสิบห้าล้านนะครับแต่ว่าแถวหน้าคุณอุบะก็ยังไม่มีใครตายนะเข้าสู่ turn ที่ห้านะฮะโซนิกหาฝนสังหาร ulti เข้าไปที่ซุปเปอร์ดาร์กชาย เก้าแสนนะฮะซุปเปอร์ดาร์กชายไล่โจมตีสวนขึ้นมาจากฝั่งคุณน้องอินเตอร์ ฝั่งคุณอุบะสวนขึ้นไปบ้างนะครับ น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะผลน่าจะ ค่อนข้างจะชัดเจนนะตอนนี้ ซุยริวก็เหลือโซนิกก็เหลือนะครับฝั่งคุณอุบะ มาฮะซุยริว รอบแรกไปก่อนสิบสี่ล้าน มาอีกสามสิบเอ็ดมาอีกสามสิบแล้วก็ดอกสุดท้ายอีกสามสิบนะฮะโอ้โหเม็ดเจมซุปเปอร์ดักชายฝั่งคุณน้องอินเตอร์ไม่เหลือเลยนะครับจากมี สี่ห้า หลอดเมื่อกี้นะ กิริวกันชุบฮะซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งทีสองล้าน ต่อด้วยซุปเปอร์ดาร์กชายเข้าไปอีกหนึ่งดอกสิบเอ็ดล้าน ยังไม่ตายนะฮะ ฟินิกแมนเข้าไปอีกสี่ล้าน ก็ยังไม่ตายนะ ถึกจริงๆซุปเปอร์ดาร์กชายฝั่งคุณน้องอินเตอร์ได้ตีสวนขึ้นมานะครับห้าสิบห้าล้านนะ โอ้โหแถวหน้าคุณอุบะก็ถึกเหมือนกันนะครับเนี่ย มาฮะเข้าสู่ turn ที่หกโซนิกหาฝนสังหารเข้าไปอีกหนึ่งดอกห้าล้านเก้าแสน ไล่โจมตีกันไป เจ็ดล้านห้าแสนนะฮะ ซุปเปอร์ดักชายฝั่งคุณอุบะสวนขึ้นไปบ้าง แล้วก็ซุยริว จักรพรรดิเด็ก ปิดงานจากซุยริวหรือเปล่าฮะดอกนี้ บึ้มสิบล้าน เอา เมื่อกี้ไม่ติดกระดูกหักนะครับก็เลยไม่ได้ได้โจมตีนะแต่ว่าจักรพรรดิเด็กก็ปิดงานไปได้นะครับโอ้โห ดูฮะ พลังต่างกัน ห้าสิบหกสิบล้านนะครับแต่ว่าฝั่งคุณอุบะก็ชนะไปได้นะครับเพราะว่าจักรพรรดิเด็กตัวเดียวแล้วก็ที่ผมลงคลิปไปเมื่อวานที่ชิงกับบอจูก็ เอาจักรพรรดิเด็กทั้งสองคนมาใช้นะครับแต่ว่าคุณอุบะก็ชนะไปได้นะครับโอ้โหแก้เกมแบบ สุดจริงนะฮะก็คือจักรพรรดิเด็กตัวเดียวนะครับตัวปัญหา โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ